ซิ่งรถตู้ขนไม้พยูง 191 ท่อนเหลี่ยมแหกด่าน อุบลราชธานีจัดกิจกรรมที่ระลึกวันจักรี อุบลราชธานีซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่เทศกาลสงกรานต์ แถลงข่าวสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลงเทศกาลบุญเดือน 5 อุบลราชธานีแถลงข่าวฉลอง 200 ปีเมืองเขมราชธานี อุบลร่วมประชุมการค้าชายแดนที่จังหวัดพระวิหารประเทศกัมพูชา วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง เปิดงานสืบสานบุญประเพณีปิดทองสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง อุบล UMT FC เปิดบ้านถล่มมหาสารคามยูไนเต็ด ชนะ 7 นัดรวด ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ในข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลอีกสักครู่ค่ะ
นี่คือความสุขของคนทั้งบ้าน สัมผัสด้วยตาคุณเองกับ V Cable TV อุบล แพ็กเกจรายเดือนเริ่มต้น 350 บาท 76 ช่อง พร้อมสุดยอดช่องรายการยอดนิยมมากมาย Go Package ข้อเสนอสุดคุ้มค่า ครบครันความบันเทิงสำหรับโรงแรม แมนชั่น หอพัก และเริ่มต้นเดือนละ 599 บาท จุใจกับพรีเมียร์ลีกกว่า 380 แมตช์สารพันความรู้ความบันเทิงมากมาย คมจัดชัดจริง ทั้งระบบเคเบิลและจาน KU Band V Cable TV อุบล ฟรี ค่าติดตั้ง V Cable 045 281 114 ฝันได้ให้เราทำ 20 ปีของการทำงาน สร้างสรรค์สื่อคุณภาพ สีสันมีเดียเฮาส์
Event. Advertising. Service. Organizer. New Media. Design Media House. One Stop Media Solution.
โฆษณาครบจบที่เรา
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันที่ 7 เมษายน 2557 กับดิฉันนลินทร์ ราพนิกุลค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของการขนไม้พยุงค่ะ ซึ่งทางคนร้ายนะคะได้มีรถตู้ขนไม้พยุง 191 ท่อนเหลี่ยม แหกด่านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการไล่ติดตาม คนร้ายขับเบียดรถเจ้าหน้าที่ตำรวจจนเสียหลักชนต้นไม้ข้างทางนะคะ แต่ก็หนีไม่รอดค่ะ สามารถจับคนร้ายได้1คนพร้อมกับของกลางค่ะ พลตำรวจเอกสิทธิศักดิ์แสงจันทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพิบูลมังสาหารอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี สืบทราบว่าจะมีขบวนการค้าไม้พยุงมารับไม้ที่อำเภอนาจลวย ใช้เส้นทางผ่านอำเภอพิบูลมังสาหาร เข้าอำเภอศรีเมืองใหม่ จึงนำกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดที่บริเวณสามแยกกู้ภัยอำเภอพิบูลมังสาหารพบรถยนต์ตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาว ทะเบียนออ่างหอหีบ 1104 กรุงเทพมหานคร จึงแสดงตัวและส่งสัญญาณให้หยุดรถเพื่อตรวจสอบ แต่รถยนต์คันดังกล่าวไม่ยอมหยุด ได้เร่งความเร็วขับแหกด่านหลบหนี โดยมีรถคุ้มกันมาด้วย1คัน เจ้าหน้าที่จึงได้ใช้รถส่วนตัวไล่ติดตามมาทัน และส่งสัญญาณเพื่อให้หยุดรถ เป็นเหตุให้รถยนต์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกขับเบียดจนเสียหลักชนต้นไม้เสียหาย1คัน ซึ่งรถเจ้าหน้าที่อีกคันได้ไล่ติดตามมาทันทีที่สะพานห้วยกลางอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีผู้ต้องหาเห็นจวนตัวจึงได้จอดรถพากันวิ่งหลบหนีเข้าป่าข้างทาง โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถวิ่งไล่ติดตามจับกุมได้1คน คือนายทันชนกเหมือนภูลอายุ 39 ปี อยู่บ้านเลขที่ 42/1 หมู่ที่ 2 ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมือง จังหวัดแพร่ ตรวจสอบรถยนต์คันดังกล่าวพบไม้พยุงขนาด 30-60 เซนติเมตร จำนวน 79 ท่อนไม้พยุงแปรรูปขนาด 30-60 เซนติเมตร ถากกลม จำนวน 87 ท่อนเหลี่ยม ขนาด 80-150 เซนติเมตร จำนวน 15 ท่อนเหลี่ยม รวม 191 ท่อนเหลี่ยม โทรศัพท์มือถือยี่ห้อโนเกีย 1 เครื่อง ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท จำนวน 50 ฉบับ รวมเป็นเงิน 50,000 บาท จึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.พิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชน วางพานพุ่มเงินพุ่มทองเพื่อถวายสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีค่ะ ที่หอประชุมไพพระยอมมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มเงินพุ่มทองเพื่อถวายสักการะหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและกล่าวคำถวายอาศิรวาทราชสดุดีเนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปี 2557 โดยมีข้าราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจองค์กรภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาร่วมงานในพิธีจำนวนมากเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฐมบรมราชวงศ์จักรีที่ทรงปกครองบ้านเมืองให้ประชาชนได้อยู่ดีมีสุขตลอดมา สำหรับวันที่ 6 เมษายนของทุกปีเป็นวันที่ระลึกมหาจักรีหรือที่เรียกกันโดยย่อว่าวันจักรีซึ่งหมายถึงวันที่ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีและทรงสร้างกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของไทยและได้มีการจัดงานพิธีวันที่ระลึกมหาจักรีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 ปี 2461 ที่เป็นประเพณีสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน โรงพยาบาลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้มีการซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ร้ายแรงและเกิดขึ้นอย่างกระทันหันค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมในการเผชิญเหตุที่จะมีการจำลองสถานการณ์เหมือนจริงซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ ที่โรงพยาบาลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีและเจ้าหน้าที่จากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่บริเวณถนนเทศบาล 14 ก่อนถึงทางข้ามรถไฟบ้านกุดเบ่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้เนื่องจากอุบัติเหตุหมู่เป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงและเกิดขึ้นอย่างกระทันหันเป็นผลที่มีผู้บาดเจ็บพิการหรืออาจจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตซึ่งส่วนใหญ่พบว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะมีภาวะวิกฤตจึงจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วในคราวเดียวกันหรือติดต่อกันเป็นจำนวนมากจนเกินอัตรากำลังของเจ้าหน้าที่อีกทั้งเมื่อเกิดเหตุขึ้นแล้วมักจะเกิดความสับสนวุ่นวายทางโรงพยาบาลจึงได้จัดทำโครงการทบทวนซ้อมแผนรับมืออุบัติเหตุหมู่โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เจ้าหน้าที่และผู้ที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมเผชิญเหตุ ซึ่งมีการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริงที่อาจเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะมีผู้สัญจรบนท้องถนนเป็นจำนวนมากและทุกปีมักจะเกิดอุบัติเหตุดังกล่าวอยู่เป็นประจำ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะขอเชิญร่วมงานสืบสานงานบุญประเพณีเทศกาลเดือน 5 แห่ขบวนพเวทฟังเทศมหาชาติตักบาตรดอกไม้ส่งน้ำขอพรพระเจ้าใหญ่อินแปลงระหว่างวันที่ 5 เมษายนถึงวันที่ 15 เมษายนนี้ค่ะ ที่วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี แถลงข่าวเทศกาลบุญเดือน 5 แห่ขบวนพเวท ฟังเทศมหาชาติ ตักบาตรดอกไม้ ส่งน้ำขอพรพระเจ้าใหญ่อินแปลง ระหว่างวันที่ 5 ถึง 15 เมษายน 2557 โดยมีกิจกรรมในวันเสาร์ที่ 5 เมษายน 2557 มีพิธีเปิดงานบุญเดือน 5 ฟังแถลงข่าว กินข้าวปุ้น พาแลง การแสดงศิลปะพื้นเมือง วันศุกร์ที่ 11 เมษายน 2557 มีพิธีอัญเชิญส่งน้ำพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่งน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง ถวายเครื่องสักการะ ฉัตรเงินฉัตรทอง ห่มผ้าพระเจ้าใหญ่อินแปลง ปิดทอง ส่งน้ำพระราชทานพระเจ้าใหญ่อินแปลง เป็นปฐมฤกษ์ และพิธีมหาพุทธาภิเษกวันที่ 12 และ 13 เมษายน 2557 มีกิจกรรมปิดทองส่งน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง วันจันทร์ที่ 14 เมษายน 2557 มีกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ แห่ขบวนพเวท ตักบาตรดอกไม้ เจริญพุทธมนต์ชัยน้อย ชัยใหญ่ และฟังเทศมาลัยหมื่น มาลัยแสน และวันอังคารที่ 15 เมษายน 2557 แห่ข้าวพันก้อน ฟังเทศมหาชาติ 13 กัน วันเดียวจบ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ขอเชิญร่วมงานประเพณีปิดทองส่งน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง ได้ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 15 เมษายน 2557 นี้ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ยึดถือเป็นระเบียบปฏิบัติสืบต่อไป และเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนทั้งในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ได้ปิดทองส่งน้ำพร้อมถวายเครื่องสักการะอย่างทั่วถึงกัน
ก็จะอาจจะมี หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ได้เตรียมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เพื่อฉลอง 200 ปีเขมราฐธานีค่ะ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมงานฉลอง 200 ปีเขมราฐธานีอย่างยิ่งใหญ่ นายสมชัยคล้ายทับทิม นายอำเภอเขมราฐ ร่วมกับตัวแทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แถลงข่าวความพร้อมของการจัดงานฉลอง 200 ปีเขมราฐธานี ซึ่งกำหนดจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในอำเภอเขมราฐ ซึ่งได้ชื่อว่าต้นตำรับรำตังหวาย ถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชน้ำใจงาม สุดเขตแดนสยาม มะขามหวานหลากหลาย กล้วยตากรสดี ประเพณีแห่เทียนพรรษา แข่งนาวาสองฝั่งโขง และในโอกาสนี้เมืองเขมราฐธานีจะครบ 200 ปี ชาวเขมราฐจึงพร้อมใจกันจัดงาน เพื่อสืบสานตำนานประวัติศาสตร์เมืองสำคัญในอดีต โดยมีกำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 เมษายน 2557 กิจกรรมภายในงานในวันที่ 11 เมษายน 2557 มีพิธีบวงสรวงและสมโภช 200 ปีเขมราชธานี ณ บริเวณดอนปู่ตา ศาลหลักเมืองเขมราช อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป การจัดงานบวงสรวงสมโภชเขมราชในครั้งนี้ ถือเป็นงานใหญ่ของประวัติศาสตร์ต้องจารึก และในวันเช้าที่ 12 เมษายน 2557 จะเป็นการตักบาตรพระสงฆ์ 200 รูป และการรณรงค์อาหารปลอดภัย ไม่กินปลาดิบ ส่วนในช่วงเย็นเป็นการประกวดเทพีสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน 2557 ตักบาตรย้อนยุคที่ถนนคนเดิน พิธีเปิดงานและขบวนแห่บุปชาติจากทุกตำบล และชมงานแสดงแสงสีเสียง ตำนานเขมราชธานี และวันที่ 14 เมษายน 2557 ชมการประกวดรำตังหวาย และรำวงย้อนยุคที่มีคำรำมากที่สุดในโลก นอกจากกิจกรรมดังกล่าวข้างต้นแล้ว ยังมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าราคาถูก ผลิตภัณฑ์พื้นเมือง ระหว่างวันที่ 9 ถึง 17 เมษายน 2557 ด้วย
ประเพณีมหาสงกรานต์เหล่านั้นที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานครับที่พ่อแม่พี่น้อง
ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางร่วมประชุมระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดพระวิหารราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความร่วมมือด้านการค้าชายแดนและการท่องเที่ยวค่ะ วันที่ 7 เมษายน 2557 นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นำหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอุบลราชธานี เดินทางร่วมประชุมระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดพระวิหาร โดยมีนายอูมมารา ผู้ว่าราชการจังหวัดพระวิหาร ราชอาณาจักรกัมพูชา พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทั้งจังหวัดร่วมประชุมที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดพระวิหาร การประชุมในครั้งนี้เพื่อศึกษาเส้นทางการลงทุน และเสริมสร้างความร่วมมือทางด้านการค้าชายแดน 3 ประเทศ คือประเทศไทย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประเทศกัมพูชา เพื่อให้มีการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวตามแนวชายแดนระหว่างจังหวัดอุบลราชธานีกับจังหวัดพระวิหารในอนาคต เพื่อให้เกิดการเสริมสร้างความร่วมมือในการพัฒนาฝีมือแรงงาน ส่งเสริมเป็นจังหวัดคู่ขนานในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานระหว่างกัน เพื่อพัฒนาศักยภาพแรงงานทั้งสองประเทศ อีกทั้งการส่งเสริมด้านการประมง ปศุสัตว์ และการพัฒนาความร่วมมือในด้านเทคโนโลยีการเกษตร ตลอดจนการให้ความช่วยเหลือในด้านทางสาธารณสุข สนับสนุนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์ด้านการแพทย์ การสาธารณสุข และการฝึกอบรมของบุคลากรการแพทย์ ระหว่างจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดพระวิหารราชอาณาจักรกัมพูชาอีกด้วย วัดมหาวนารามพระอารามหลวง เปิดงานสืบสานบุญประเพณีปิดทองสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลงประจำปี 2557 ค่ะ วันที่ 5 เมษายน 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง หรือวัดป่าใหญ่ ได้จัดพิธีเปิดงานสืบสานบุญประเพณีปิดทองสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง ร่วมบุญผเวทฟังเทศมหาชาติ ตักบาตรดอกไม้ ทอดผ้าป่าสามัคคีประจำปี 2557 โดยมีพระพรหมวชิรญาณ เจ้าอาวาสวัดยานนาวา กรุงเทพมหานคร กรรมการมหาเถรสมาคม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีนายวันชัย สุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ทุกหมู่เหล่ามาร่วมในพิธี ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้นำพุทธศาสนิกชน ทอดผ้าป่าถวายสมทบเป็นทุนในการสร้างวิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง และได้ประกอบพิธีสรงน้ำปิดทอง พระเจ้าใหญ่อินแปลง เพื่อเป็นปฐมฤกษ์ โดยวัดมหาวนารามได้เปิดให้พุทธศาสนิกชนร่วมงานประเพณีปิดทองสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง ได้ตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 15 เมษายน 2557 ทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามไว้ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้ยึดถือเป็นระเบียบปฏิบัติสืบต่อไปสำหรับพระเจ้าใหญ่อินแปลงเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานี มีขนาดหน้าตักกว้างประมาณ 3.10 เมตร สูงประมาณ 5 เมตร ก่อสร้างด้วยอิฐถือปูนพร้อมกับลงรักปิดทอง ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ให้ความเคารพนับถือ โดยในช่วงเทศกาลต่างๆ เช่น ปีใหม่หรือสงกรานต์ ก็จะมีประชาชนมากราบไหว้สักการะบูชา ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวเป็นจำนวนมาก อุบล UMT FC เปิดบ้านถล่มมหาสารคามยูไนเต็ด ชนะ 7 นัดรวด นำฝูงโซนอีสานค่ะ วันที่ 6 เมษายน 2557 เวลา 18 นาฬิกา สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี การแข่งขันฟุตบอล AIS ลีกภูมิภาค โซนตะวันออกเฉียงเหนือ พยัคฆ์ร้ายลุ่มน้ำมูล อุบล UMTFC ทีมจ่าฝูงโซนอีสาน ซึ่งเก็บชัยชนะมา 6 นัดรวด มี 18 คะแนนเต็ม เปิดบ้านต้อนรับปูพิฆาต มหาสารคามยูไนเต็ดทีมอันดับ 11 ที่ลงสนาม 6 นัด มี 4 คะแนน เริ่มเกมเจ้าถิ่นเปิดเกมบุกเข้าใส่ทันที และได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ 5 จากจังหวะหลุดเข้าไปยิงของเอวิสจ็อบ ดาวซันโวประจำทีมอุบล ขึ้นนำ 1-0 เจ้าถิ่นดีใจได้ไม่นานก็โดนทีมเยือนตามตีเสมอ อย่างทันควันจากจังหวะที่ชาญวิทย์ทองวัน ผู้รักษาประตูเจ้าถิ่นรับบอลแล้วกระชอกหลุดมือ บอลเด้งเข้ามาทางจิรนิติแถลงจิต ยิงซ้ำเข้าไปแบบง่ายๆทำให้มหาสารคามตีเสมอเป็น 1-1 จากนั้นนาทีที่ 16 เจ้าถิ่นมาได้ประตูออกนำอีกครั้งจากเอวิสจ็อบคนเดิมทำให้อุบลนำไปเป็น 2-1 และอีก 5 นาทีต่อมาเจ้าถิ่นอุบล UMT มาได้ลูกโทษจากจุดโทษโอวูเอเรมอนรับหน้าที่สังหารไม่พลาดอุบลหนีห่างไปเป็น3-1หมดเวลาครึ่งแรกอุบลนำมหาสารคาม3-1เริ่มครึ่งหลังทั้งสองทีมยังเปิดเกมบุกใส่กันเช่นเดิมและนาทีที่ 61 อุบลได้จุดโทษลูกที่ 2 ในนัดนี้คราวนี้เป็นเอวิสจ็อบดาวซันโวประจำทีมรับหน้าที่สังหารกดด้วยเท้าขวาเต็มข้อไม่มีเหลือและเป็นประตูที่ 3 แฮตทริกของเอวิสจ็อบในนัดนี้และเป็นประตูที่ 14 ของเอวิสจ็อบในฤดูกาลนี้ทำให้อุบลนำห่างไปเป็น4-1อุบลยังไม่หยุดเท่านี้มาได้ประตูที่ 5 จากลูกโหม่งของจัสตินปรินซ์ในนาทีที่ 81 อุบลนำ5-1อย่างไรก็ตามทีมเยือนมหาสารคามยูไนเต็ดได้ประตูตีตื้นขึ้นมาเป็น2-5 จากลูกยิงของเควินเอ็มพอลแซมในนาทีที่ 81 จบเกมอุบล UMT FC เปิดบ้านเอาชนะมหาสารคามยูไนเต็ดไปได้5-2 ส่งผลให้อุบล UMT FC เก็บชัยชนะ 7 นัดรวดโดยยิงได้ 32 เสีย 7 ประตูมี 21 คะแนนเต็มทิ้งห่างอุดรธานี FC ทีมอันดับ 2 อยู่ 4 คะแนน ปิดท้ายกันด้วยการพยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 7 เมษายนนะคะ ดิฉันและทีมข่าวทีวีอุบลของเราต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 7 เมษายน 2557 จังหวัดอุบลราชธานีมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆประมาณ 20% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 25 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:10 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:48 น.
หนูเปลี่ยนเป็น V Cable แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็นวีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น V Cable ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น V Cable แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า 93 ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี V Cable สมัครวันนี้ที่ 045 281 111-5 และ 045 321 567 จากทีมงาน 95 สบายสเตชันรู้ทุกเรื่องเมืองอุบล ฟังข่าวเอาฮาสบายแชร์สบายทอล์กโดยดีเจพี่เกียงเกรียงศักดิ์นาเวียง และดีเจก้อยจากกมลวันแสงวง ทุกวันบ่าย 3:30ทางวีเคเบิลทีวีอุบล
ส่งท้ายกันแล้วนะฮะกับสบายสปอร์ตของเรา
ติดตามข่าวสารแวดวงกีฬาทั้งไทยและเทศกับรายการสบายสปอร์ตทุกวันบ่าย 2 โมงทางวีเคเบิลทีวีอุบล ผลิตรายการโดยทีมงาน 95 สบายสเตชันสถานีนี้แสนสบาย